ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสมนึกธรรมาภรณ์อายุ 74 ปี มาจากอำเภอคงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านเพราะว่าลูกๆเขาไม่ให้ทำอะไรแล้วค่ะ ฐานะก็ปานกลางค่ะ ก็คืออยู่ได้สบายๆค่ะ ก็ไม่เดือดร้อน มีนาอยู่แต่ไม่ได้ทำเองค่ะ มีคนมาทำให้แล้วก็เก็บค่าเช่ากินค่ะ รู้จัก Getmore จากอาจารย์ดาวค่ะ ชวนดิฉันไปฟังที่กรุงเทพค่ะ พอประชุมเสร็จค่ะ ประชุมเสร็จก็เลยมาคิดอีกทีว่าเอ๊ะเราจะอยู่เฉยๆทำไม อายุเยอะก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ก็เลยลองศึกษาดูแล้วก็น่าจะลองมาทำดูในเมื่อเราก็สุขภาพเราก็ยังพอทำได้อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ Getmore ค่ะ อันดับแรกเลยคือประทับใจท่านประธานก่อนค่ะก็ผู้บริหารค่ะ คือพูดจาดีมากเลยค่ะ พูดจาให้กำลังใจแล้วก็แนะนำดีมากเลยค่ะ อัธยาศัยดีแล้วก็ไม่มองผู้สูงวัยว่าผู้สูงวัยจะมาทำประโยชน์อะไรให้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านประธานก็มองแล้วก็ผู้บริหารทุกคนก็เห็นผู้สูงวัยก็ทักทายแล้วก็พูดจาให้กำลังใจดีค่ะ เรื่องสินค้านะอันดับแรกเลยก็น้ำลิเซียค่ะ น้ำผลไม้อะค่ะ เพราะว่าตัวดิฉันเองก็มีปัญหาเรื่องลำไส้อะค่ะ ได้ผ่าตัดมา ทานไปอาทิตย์2อาทิตย์ก็เคยเท่าที่เคยปวดก็เบาลงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกก็เลยทานต่อ มาศึกษาอีกเรื่องเครื่องสำอางน่ะค่ะ Peeling Gel นะคะขัดหน้าพอดีดิฉัน เคยเปิดร้านเสริมสวยค่ะ เปิดร้านเสริมสวยมา30กว่าปีแล้วค่ะ ใช้แล้วปรากฏว่าเห็นผลเลยนะคะว่าเอามาขัดมาอะไรแล้วแบบ ใครเห็นก็เอาไปขัดให้ใครใครก็เห็นแล้วก็สนใจนะคะ ใช้ไปได้สักอาทิตย์2อาทิตย์มันก็เปลี่ยนค่ะ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นมาค่ะ ไปแนะนำใครแล้วก็เอาสินค้าไปทดลอง ก็ตอบรับดีมากเลยค่ะ ทุกคนเลยที่เอาไปนวดให้ขัดให้ก็ทุกคน ก็ยอมรับนะยอมรับว่าสินค้าเราโอเคดีมาก เรามาคิดดูแล้วว่าเราสูงอายุก็ไม่ใช่ปัญหาเลยอะค่ะ น่าจะทำประโยชน์ได้ มีรายได้เพิ่มมาเป็นค่าน้ำค่าไฟในครอบครัวก็ยังดีนะคะ แล้วทำไมจะต้องมาทิ้ง เวลาวันเวลาให้เปล่าประโยชน์ค่ะ เราทำอะไรได้เราก็ทำมันอยู่ที่ตัวแล้วอยู่ที่ใจเราอะว่าใจเราสู้ไหมเราอยากจะทำอะไรทำประโยชน์อะไร วันเวลาทิ้งไปเราไม่ได้อะไรเราอยู่เฉยๆนี่ สุขภาพเราก็จะแย่ลงนะคะ เราก็ทำงานแล้วก็เพลินๆค่ะ ได้สตังค์ด้วย แล้วก็สุขภาพดีด้วย สุขภาพเราดีแล้วก็ผิวพรรณเราก็ดีขึ้นค่ะ ผิวพรรณเราดีขึ้นแล้วยอมรับว่าตั้งแต่ทานสินค้าของ Getmore นะคะ ไม่ว่าจะคอลลาเจนฉันก็ทานทุกวันค่ะ เครื่องสำอางก็ peeling gel แล้วก็เซรั่มก็อยากจะชวนนะคะว่าลองมาศึกษาบริษัท Getmore ดูนะคะ สินค้าดีๆ แล้วก็การตลาดดีๆ อย่างนี้นะคะ ให้มาศึกษาดูก่อนแล้วก็จะได้ตัดสินใจนะคะว่ามันดีจริงไหมก็ปกติแล้วก็จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงจังอะจะไม่หยุดก็คือจะไปเรื่อยๆ อาจจะไม่หวือหวาเหมือนวัยรุ่นเขาค่ะแต่ว่าเราก็ไปของเราเรื่อยๆ เราไม่ได้หยุดนะคะ เราจะ ออกหาของเราขอให้มีเวลาว่างนิดนึงเราก็จะออกแล้วค่ะไปหาคุยกับคนโน้นคนนี้เราจะไม่ทิ้งเวลาให้เปล่าประโยชน์เลยอะค่ะเราก็จะไปคุยเพื่อคุยตรงนั้นเพื่อเราได้ประโยชน์นะคะเราได้สุขภาพดีด้วยได้เพื่อนด้วย สมองเราก็ได้ใช้งานด้วยค่ะ